View from the Bus Tour ครับผม ที่มาไม่ได้คิดอะไรมากแค่รู้สึกว่าสุนทรียะหรือว่าแบบการรู้สึกแบบเพ้อเพ้อหรือว่าความรู้สึก nostalgia อะไรอย่างเงี้ยมันมาจากการนั่งรถทัวร์แล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง ทำให้เราคิดถึง เรื่องราวที่มันอาจจะอยู่เบื้องหลังวิวเหล่านั้นแบบเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย My Hometown Project ก็คือเรารู้สึกว่าเราอยากใช้ดนตรีของเราเป็นตัวกลางในการเล่าถึงเรื่องราวในพื้นที่ที่เราอยู่อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตเรื่องความคิดสร้างสรรค์หรือเรื่องการเมืองหรือเรื่องปัญหาทั่วไปอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าดนตรีมันสามารถที่จะเป็นตัวกลางมากกว่าการ แค่เสนอหรือว่าสร้างความบันเทิงได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันควรจะเป็นสื่อกลางที่สามารถดึงความสนใจให้คนมาพูดคุยกันได้เยอะขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยครับ ก็เลยทำเป็น session ทัวร์ในพื้นที่ hometown ของเรา ตามร้านบาร์ต่างๆนะครับแล้วก็ ทำเป็น crowdfunding แล้วก็ขอความร่วมมือแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วก็ support จากร้านรวงต่างๆที่อยู่ในเชียงใหม่ด้วยครับ
จริงๆตอนนี้สนใจที่อยากจะให้มีพวกแบบ live house แบบเป็น live house ที่ ทุกทุกวัยของวงที่มีสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วก็มีแบบอย่างวงที่กำลังจะปล่อยผลงานจะได้มีพื้นที่ให้วงเหล่านี้ครับมี การแบบได้มาพบเจอกับคนใหม่ๆ
แล้วคนทำงานแวดล้อมที่เกี่ยวกับดนตรีก็สามารถที่จะมีสนามได้ฝึกซ้อมหรือว่าสนามสร้างชั่วโมงบินได้ด้วยอะไรเงี้ย sound engineer งานจัดการ งาน organize งานแสงงานดีไซน์
ในบุคลากรในการ ทำ Sound Engineer ผมว่าตอนนี้มันค่อนข้างขาดแคลนมาก ๆ ด้วยครับเพราะว่า live house เนี่ย มันได้ทั้ง eco เลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของศิลปินหรือว่าในแง่ของ Sound System
โอ้ยความจริงเรารู้สึกว่าคนเชียงใหม่เปิดใจมากๆแล้วครับเราคิดว่ามันเกี่ยวโยงกับเรื่องอื่นๆอย่างเช่นแบบเรื่องอะไรการเดินทางรูปแบบการทำงานของเชียงใหม่อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะแบบว่าตัดสินใจมาได้ง่ายขึ้นเราก็ต้องดีไซน์ว่าตัวการ operate ของ live house ที่จะมีในอนาคตอาจจะสามารถทำให้มันแบบเข้ากันกับวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองนี้ยังไงอะไรเงี้ย แบบญี่ปุ่นเนาะแบบญี่ปุ่นคือรถไฟเขาเร็วอะไรเงี้ยเลิกงานก็ชัดเจน 3-4 โมงไม่รู้เหมือนกันนะว่าเลิกกี่โมงแล้วงาน live house ที่ญี่ปุ่นคือเริ่มตั้งแต่5 โมง5 โมงครึ่ง จบไม่เกิน3 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กลับบ้านดึงได้สบายก่อนรถไฟจะมา
ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับที่
คร
สัมภาษณ์ขอบคุณครับ
บ